สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แม่นิดจะมาเล่านิทานให้ฟังนะคะ เรื่องฮัมบี้ซุ่มซ่าม ช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอม ฮัมบี้ไปเยี่ยมคุณยายที่บ้าน คุณยายเตรียมขนมเค้ก ไอศกรีม และผลไม้ไว้ให้ฮัมบี้เยอะแยะเลย ยายจะไปหยิบโดนัทของโปรดหลานมาให้นะ คุณยายบอก ฮัมบี้ดีใจ ลุกขึ้นยิ้มกว้าง โอ้ ฮัมบี้ซุ่มซ่าม นั่งทับแว่นของคุณยายเข้าซะแล้ว ฮัมบี้ไม่รู้เลยว่า คุณยายแอบเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ทำยังไงดี คุณยายมาแล้ว โดนัทมาแล้วจ้า อุ๊ย นั่นเกิดอะไรขึ้นกับแว่นของคุณยาย คุณยายแกล้งถาม คุณยายต้องโกรธแน่ๆเลย ฮัมบี้จึงตอบว่า เจ้าโคดี้ทำฮะ เอ งั้นต้องลงโทษเจ้าโคดี้แล้วละ คุณยายพูด ฮัมบี้รู้สึกแย่ที่โคดี้ต้องถูกลงโทษ ฮัมบี้จึงเดินไปหาคุณยายแล้วพูดว่า คุณยายครับ คุณยายอย่าลงโทษเจ้าโคดี้เลยนะครับ ทุกอย่างเป็นความผิดของผมเอง ผมนั่งทับแว่นของคุณยาย แต่คุณยายไม่โกรธฮัมบี้เลย คุณยายกอดฮัมบี้ แล้วพูดว่า ยายดีใจมากเลยนะ ที่ฮัมบี้มาบอกความจริงกับยาย จากนั้นมาฮัมบี้ก็พูดความจริงเสมอ และไม่เคยโกหกอีกเลย จบแล้วค่ะ ชอบกันไหมคะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากเป็นเด็กดีจะต้องไม่พูดโกหก ต้องพูดแต่ความจริงนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย